ก็สวัสดีครับผมสรกฤชนะครับจากเพจ โซวาเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้เราก็จะให้มาดู หน้าตาชัดๆนะครับของ น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกแล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเป็นยังไงนะครับ สีเหลืองๆนี่ก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์ จาวปลวกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลก็เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับผม วันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า เราจะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกกับจุลินทรีย์จาวหน่อกล้วยเนี่ยนะครับ ใช้ยังไงนะครับแล้วมันมี สรรพคุณในด้านใดบ้างนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกก็คือสรรพคุณก็คือ ป้องกันโรคเชื้อราไม่ดีที่จะมากับพืช หรือมากับดินนะครับเป็นการฆ่าเชื้อ เปรียบเสมือนก็เหมือนกับยาสามัญประจำบ้านนะครับ เป็นยาป้องกัน เชื้อโรคที่จะเข้าสู่ทางพืช ส่วนใหญ่แล้ว เชื้อโรคก็จะเข้าสู่ทาง รากพืชเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนกับเป็นอาหารเสริมของพืช นะครับ สรรพคุณเทียบเท่ากับปุ๋ยไหมก็คงไม่เท่านะครับแต่เป็นถ้าเทียบกับธาตุอาหารก็คงเป็นธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองอาหารเสริมนั่นเองนะครับช่วย เพราะว่าใน2ชนิดนี้ก็มีจุลินทรีย์ ทั้ง2ชนิดแต่ว่าเป็นจุลินทรีย์คนละชนิดกัน นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ก็คือให้ใช้สลับกันไม่ให้ใช้ใน คราวเดียวกันนะครับในวันเดียวกัน ให้ใช้สลับวันกันไป นะครับ ก็สรุปก็คือจุลินทรีย์จาปลวกก็จะเป็น เปรียบเสมือนยาสามัญประจำสวน นะครับหรือแปลงผัก นะครับส่วนจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับก็เหมือนกับอาหารเสริมของพืช วิตามินอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เราก็ลองเลือกใช้กันให้ถูกนะครับ อย่าลืมนะครับใช้น้อยๆใช้บ่อยๆเป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่ นะครับลองเลือกใช้ให้ถูกนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับยังไงก็ทักเข้ามาในเพจกันดูได้ลองเข้ามาทักถามกันดูว่าใช้ยังไง หรือจะสอบถามวิธีการทำก็ไม่ยากครับเราก็สามารถเปิดเผยได้ไม่ยาก นะครับผมครับ ก็มีข้อมูลวันนี้ไว้ได้เพียงแค่นี้ นะฮะสวัสดีครับ